สิริสิริ เงินมันสำคัญไหมสิริ
สำคัญมากค่ะ ลูกพี่
มันสำคัญมากขนาดนั้นเลยเหรอสิริ ลูกพี่ขี้เกียจหาแล้วว่ะ ตายไปก็เอาไปด้วยไม่ได้ ไม่รู้จะหาไปอะไรนักหนา
ใช่ค่ะ ตายไปเอาเงินไปไม่ได้ แต่ขาดเงินรู้สึกเหมือนจะตาย เงินซื้อความรักไม่ได้ แต่ความรักจะเสื่อมได้เมื่อขาดเงิน เงินไม่สามารถซื้อการนอนหลับได้ แต่เมื่อไม่มีเงินคงนอนไม่หลับ เงินไม่สามารถซื้อสุขภาพที่ดีได้ แต่เพื่อสุขภาพที่ดีต้องใช้เงิน เงินไม่สามารถซื้อความเก่งกาจได้ แต่ความรู้และปริญญาที่ได้มาต้องใช้เงิน คนโง่ดูเหมือนฉลาดเมื่อมีเงิน คนฉลาดดูเหมือนโง่เมื่อไม่มีเงิน เงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ทุกสิ่ง ทุกอย่างต้องการเงิน เรื่องเงินมันเป็นเรื่องเล็ก แต่ถ้าไม่มีเงินมันเป็นเรื่องใหญ่ เชื่อสิคะ เงินไม่ใช่แก้วสารพัดนึก แต่ถ้าคุณไม่มีเงินจะนึกอะไรไม่ออกสารพัด